สวัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องคือเรื่องตัวอย่างผู้ป่วยที่น่าสนใจ นะครับ อีกเคสหนึ่ง เป็นผู้ชายไทยอายุ 45 ปีมาโรงพยาบาลด้วยเรื่องแน่นหน้าอก หายใจไม่อิ่ม ไม่วูบ ใจสั่นบางครั้ง เป็นมา 1-2 วันแล้ว เหนื่อยง่ายเพลีย แน่นกลางอกไม่ร้าวไม่จุกคออะไรพวกนี้ ไม่มีเหงื่อแตก ต่อมาโรงพยาบาลตรวจร่างกายก็ปกติดี นะครับความดันชีพจร การหายใจอะไรก็ปกติ ไม่มีไข้ นะครับ ผู้ป่วยมีแน่นหน้าอกก็เลย ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจก็ปกติดี นะครับเอ็กซเรย์ปอดก็ ปกติดี ก็เลยเจาะเลือดดูเอนไซม์หัวใจหน่อยดูว่ามีกล้ามเนื้อหัวใจตายอะไรหรือเปล่า ก็ เจาะดูปรากฏว่า มี เจาะ CKMB ก็เรียก เป็นเอนไซม์หัวใจ <coughs> ปรากฏว่าปกติดี แต่ว่าโทโพนินไอ เอนไซม์ตัวหนึ่งสูงมาก สูงมากกว่า100นะครับ ก็สูงกว่าปกติหลายหลายหลายเท่านะครับ สงสัยว่าจะเป็นกล้ามเนื้อหัวใจตายหรือเปล่า นะครับก็เลยส่งไปตรวจ สายสวนหัวใจเลย นะครับ ดูหลอดเลือดหัวใจปรากฏว่า ปกติ นะครับ จึงได้ให้ยาลดไขมันมากินเพราะว่าไขมัน ในเลือดสูง แค่นี้ LDL มากกว่า 160 แล้วก็ให้แอสไพรินมากินด้วย ป้องกันเส้นเลือดตีบไว้ ผู้ชายค่อนข้างอ้วน BMI ประมาณ 26 นะครับ ก็ หลังจากได้ยาพวกนี้แน่นหน้าอกอะไรก็ไม่มีอาการแล้ว ผู้ป่วยก็มาตามนัด โดยไม่มีอาการเจ็บหน้าอก นะครับแล้วก็เจาะเลือดดูมาตามนัดเจาะ CKMB อะไรก็ปกติแต่ว่าท็อปไอนี่ยังสูงอยู่ สูง100กว่าตลอด นะครับ ทีนี้ก็คือคลื่นไฟฟ้าหัวใจก็ปกติ แต่ ตรวจสายสวนหัวใจก็ปกติ นะครับ คือไม่มีหลักฐานว่ากล้ามเนื้อหัวใจตายแต่ว่าเอนไซม์กล้ามเนื้อหัวใจมันสูงมาก นะครับมีเจ็บหน้าอกอะไรพวกนี้ โดยเฉพาะ troponin I นี่สูงมาก นะครับเอนไซม์กล้ามเนื้อหัวใจ โดยที่ ตอนหลังก็ไม่เจ็บหน้าอกแล้ว แต่ว่า troponin I ก็ยังสูงอยู่ นะครับ ส่วนหัวใจก็ปกติ นะครับ แล้วปรากฏการณ์แบบนี้ โดยที่เอนไซม์หัวใจสูง แต่ว่ากล้ามเนื้อหัวใจ ปกติไม่มีหลักฐานว่ากล้ามเนื้อหัวใจตาย แต่ว่าเอนไซม์หัวใจขึ้นสูง พบในกรณีไหนได้บ้าง นะครับ ก็คือกล้ามเนื้อหัวใจไม่ตาย ปกติ แต่ว่าเอนไซม์หัวใจขึ้นสูงมาก โดยเฉพาะ troponin I อะไรพวกนี้ พบกรณีไหนบ้าง เช่น ไตวายเรื้อรังนะครับ มีอาการบาดเจ็บที่หัวใจ เช่น <coughs> เล่นฟุตบอลแล้วก็ เอาอกแอ่นรับลูกบอลอะไรพวกนี้โดนกระแทกที่หน้าอก จากเหตุใดก็ตาม ก็พบได้ปรากฏการณ์แบบนี้ หรือว่ามีหัวใจวาย โดยกล้ามเนื้อหัวใจไม่มีตาย นะครับ แต่มีหัวใจวาย หรือว่าเป็นโรคหลอดเลือดสมอง ก็พบได้ปรากฏการณ์แบบนี้ หรือว่าลิ่มเลือดอุดตัน นะครับ หลอดเลือดดำที่ไปเลี้ยงปอดอะไรพวกนี้ หรือว่าพวกกรณีพวกโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังอะไรพวกนี้ก็พบได้กรณีแบบนี้ นะครับ หรือว่าอาการหนักๆ เช่นติดเชื้อรุนแรงในกระแสเลือด นะครับ ช็อก หนักทุกกรณีที่เข้า ICU พวกนี้ก็ทำให้ troponin I ขึ้นสูงได้ทั้งนั้นนะ หรือว่าการออกกำลังกายอย่างหนัก นะครับ ก็ทำให้ troponin I สูงได้ แต่ว่าไม่มีหลักฐานกล้ามเนื้อหัวใจตายอะไรพวกนี้ หรือว่ามีการอักเสบของเยื่อหุ้มหัวใจ แล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจ อักเสบอะไรพวกนี้ จากไวรัส จากแบคทีเรียอะไรพวกนี้ได้ นะครับ หรือว่ามี กล้ามเนื้อหัวใจเต้นผิดจังหวะ อะไรพวกนี้ เป็น AF เป็น SVT อะไรพวกนี้ก็ทำให้ เอนไซม์หัวใจขึ้นสูงได้ โดยที่กล้ามเนื้อหัวใจยังปกติอยู่ กระบวนการทางแลบอะไรพวกนี้ มันมี disturb ได้ โดยเฉพาะพวกโรคภูมิแพ้ตัวเอง SLE รูมาตอยด์อะไรพวกนี้ ถ้าเรามาตรวจ troponin I หรือว่า เอนไซม์หัวใจอะไรพวกนี้ก็จะขึ้นสูงได้ โดยที่กล้ามเนื้อหัวใจยังปกติอยู่ นะครับ โดยทั่วไปถ้า troponin I สูงแต่ CKMB ปกติ บ่งชี้ว่าเป็นผลบวกลวง ได้เหมือนคนไข้รายนี้ แต่ว่ามันไม่มีอะไร 100% เสมอไปในวิชาแพทย์ อาจจะเป็นกล้ามเนื้อหัวใจตายจริงๆก็ยังได้อยู่ นะครับ แต่ถ้าสูงทั้งสองตัวก็คือ CMB สูงแล้วก็ troponin I สูง ซึ่งเป็นเอนไซม์หัวใจทั้งสองตัว ถ้าสูงทั้งสองตัวน่าจะเป็นกล้ามเนื้อหัวใจ ตาย มาก นะครับ แต่มันก็ไม่ 100% อีก นะครับในวิชาแพทย์ ถ้าสูงทั้งสองตัวโดยที่กล้ามเนื้อหัวใจไม่มีตายพบได้กรณีไตวายเรื้อรัง หรือว่าออกกำลังกายหนักอะไรพวกนี้เป็นต้น หรือว่าหลายๆกรณีที่กล่าวมาแล้ว ทีนี้วิธีสังเกตง่ายๆว่าเวลาเจ็บหน้าอก นะครับ เจ็บยังไงที่ควรจะไปพบแพทย์แล้วก็สงสัยว่าจะเป็นกล้ามเนื้อหัวใจตาย เช่นเจ็บกลางอกคล้ายมีอะไรมากดมารัดหรือว่าแน่นกลางอกอะไรพวกนี้จุกไปที่คอสองข้างหรือข้างเดียวอะไรพวกนี้ หรือว่าไปที่กราม อันนี้ต้องระวังแหละ เดี๋ยวล้าวไปไหล่ซ้าย เหนื่อย ใจสั่นจะวูบหรือวูบ หรือว่าเหนื่อยมากขึ้น นะครับ เหงื่อแตก อะไรพวกนี้ด้วย อาการดังกล่าวถ้าเป็นเกิน 20 นาทีหรือครึ่งชั่วโมงให้รีบไปโรงพยาบาลด่วน โอกาสเป็นโรคหัวใจ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อหัวใจตายสูงมาก นะครับ แต่ถ้าเครียดมากวิตกกังวลแล้วก็แน่นหน้าอกอันนี้โอกาสที่เป็นโรคหัวใจมันจะน้อยลง นะครับแต่ถ้าไม่แน่ใจก็รีบไปโรงพยาบาลซะ แต่ถ้าไม่เครียดเลยแล้วมีอาการแน่นหน้าอก อยู่ๆก็แน่นหน้าอกขึ้นมาใจสั่น จุกไปที่คอร้าวไปที่กรามอะไรพวกนี้ หรือไปไหล่ซ้าย มีเหนื่อย ใจสั่น จะวูบหรือวูบหรือว่ามี เหงื่อแตกอะไรพวกนี้ ถ้าไม่เครียดเลยแล้วมีอาการแบบนี้อยู่ๆก็มีอาการอย่างเงี้ย เกิน 20 นาทีครึ่งชั่วโมงอะไรพวกนี้รีบไปโรงพยาบาลด่วน นะครับทีนี้วิธีสังเกตง่ายๆนะครับว่าแน่นหน้าอกยังไงที่อันตราย นะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้สวัสดีครับ